คุณกำลังอยู่กับไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงขอย้อนกลับไปในอดีต มีคำถามที่ว่าทำไมถึงมีการล่าวาฬไปมากกว่า แปดพัน ตัวต่อปี คุณรู้หรือไม่ว่าเพราะอะไร ในปัจจุบันการล่าวาฬนั้นถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เพราะเนื่องจากจำนวนของพวกมันลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ แต่รู้หรือไม่ว่าทำไมในสมัยอดีตการล่าวาฬนั้นถึงเป็นที่นิยม ในช่วงกลางปีคศหนึ่งพันแปดร้อย ลูกเรือชื่อชาน็อตฮอฟ พบว่าตัวเองอยู่บนดาดฟ้าเรือตั้งแต่หัวจรดเท้า มีไขมันของวาฬเปียกโชกเสื้อและกางเกง รูขุมขนของผิวหนัง ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยมัน เท้ามือและผมเต็มไปหมด เขาได้เขียนเล่าภายในหนังสือตามประสบการณ์ของเขา ภาพที่น่าสยดสยองนี้เป็นจริงทุกวันสำหรับชาวประมงในยุคนั้นแต่น้ำมันที่เคลือบร่างกายของพวกเขาอย่างไม่สบายตัวนั้น ก็เป็นตั๋วสู่โชคลาภของพวกเขาเช่นกัน การแสวงหาสิ่งนี้ได้ส่งลูกเรือหลายหมื่นคนไปไล่ตามวาฬที่เป็นอันตรายระหว่างศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ทว่าการจับวาฬเป็นมากกว่าการหาน้ำมันวาฬเพียงอย่างเดียว ร่างกายขนาดมหึมาของพวกมันเป็นขุมสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญต่อผู้คนในศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้าซึ่งจุดมุ่งหมายส่วนใหญ่ก็เพื่อให้มีวิถีชีวิตที่สะดวกสบายประณีตและสง่างาม ซึ่งดูขัดแย้งกับฉากการเดินเรือที่น่าสยดสยอง เพื่อให้ได้รับสิทธิพิเศษเหล่านั้น อุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตนี้เกิดขึ้นจากความต้องการแสงสว่างในยามค่ำคืนของมนุษยชาติ และความจริงที่ว่าร่างกายของวาฬนั้นมีน้ำมันอยู่มากมาย เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตแสง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวาฬสเปิร์มที่น้ำมันของมันมีคุณภาพดี ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับประภาคารที่ให้แสงสว่าง ซึ่งสะดวกต่อการนำเรือล่าวาฬกลับบ้าน มันสำคัญมากสำหรับการทำงานทางทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีการประมงวาฬสเปิร์มอย่างกว้างขวาง ประภาคารเหล่านี้ต้องถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องและน้ำมันวาฬสเปิร์มก็มีคุณภาพดีที่สามารถเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ทุกครั้ง ดังนั้นรัฐบาลจึงจะส่งผู้ตรวจสอบและผู้ซื้อไปที่ท่าเรือเพื่อซื้อน้ำมันวาฬสเปิร์ม น้ำมันวาฬกลายเป็นสินค้าขายดีในยุคนั้น มันถูกใช้กับคนงานเหมืองและกลายเป็นน้ำมันหล่อลื่นสำหรับปืน นาฬิกา จักรเย็บผ้า และเครื่องพิมพ์ดีด ยิ่งไปกว่านั้นน้ำมันวาฬสเปิร์มสามารถทนต่ออุณหภูมิสูงซึ่งนำไปสู่การใช้เป็นสารหล่อลื่นในเครื่องจักรที่เคลื่อนที่เร็ว น้ำมันวาฬถูกใช้เพื่อสารหล่อลื่นเกียร์ในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมโดยพื้นฐานไปแล้ว แต่สิ่งที่มีค่ายิ่งกว่านั้นที่บรรจุอยู่ภายในโพรงหัวของวาฬสเปิร์มเป็นส่วนประกอบของขี้ผึ้งเหลวใสซึ่งถูกเรียกว่าสเปอร์มาเซติซึ่งอาจจะเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตเสียงของวาฬและการหาตำแหน่งทางเสียงสะท้อนซึ่งพวกมันก็จะมีราคาที่สูงกว่าน้ำมันวาฬทั่วไปมากเนื่องจากการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ไร้ควันและไม่มีกลิ่นมีคนกล่าวว่าเบนจามินแฟรงคลินชอบอ่านหนังสือด้วยแสงเทียนจากสเปอร์มาเซติราคาเทียนสเปอร์มาเซติก็มีราคาที่สูงขึ้นทำให้พวกมันเป็นสัญลักษณ์ของสถานะความร่ำรวยในสังคมทั่วอเมริกาและยุโรปและยังถูกนำไปทำสบู่ด้วยเช่นกันและต่อมาในศตวรรษที่ ยี่สิบ น้ำมันวาฬก็ถูกนำมาใช้ในการผลิตสินค้าที่บริโภคได้เช่นมาการีนแม้ว่าน้ำมันวาฬจะเป็นสินค้าที่มีค่าที่สุดในอุตสาหกรรมอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ได้จากวาฬเช่นกันบาลีนคือซี่กรองที่ประกอบด้วยแผ่นขนแปรงที่หนาแน่นและเป็นเส้นๆที่ห้อยลงมาจากขากรรไกรบนของวาฬบาลีนและสัตว์เหล่านี้ใช้ในการกรองสัตว์จำพวกครัสเตเชียแพลงก์ตอนและปลาจากทะเลในอุตสาหกรรมแฟชั่นแผ่นกระดูกที่ขนแปรงแขวนไว้นั้นเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความทนทานและความยืดหยุ่นที่จำเป็นต่อการสร้างห่วงกระโปรงทรงกลมและกระดูกที่มีโครงสร้างภายในนั่นทำให้ผู้หญิงมีหุ่นนาฬิกาทรายที่ดูทันสมัยในขณะนั้นใช้เป็นที่ใส่หมวกของผู้หญิงสำหรับบาลีนกลายเป็นตัวขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมการล่าวาฬไว้จนถึงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แผ่นเหล่านี้ยังถูกเปลี่ยนเป็นคันเบ็ดและหน้าไม้พวกเขายังทำเป็นแส้และสปริงบนรถม้าบาลีนที่แข็งกระด้างยังถูกใช้ในสถานการณ์ทางการแพทย์สำหรับการรักษากระดูกหัก แอมเบอร์กรีสสินค้าล้ำค่าอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสารที่พบในลำไส้ของวาฬสเปิร์มที่เคยใช้ทำน้ำหอมและยังคงใช้ทำน้ำหอมรวมถึงน้ำหอมอันหรูหราอย่างชาแนลหมายเลขห้าด้วยการเสนอสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายทำให้มูลค่าการค้าของการล่าวาฬในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่ทำกำไรได้มากที่สุดของอุตสาหกรรมกองเรือสังหารวาฬไปมากกว่า แปดพัน ตัวเพื่อผลิตน้ำมันสเปิร์ม หนึ่งแสนสามพัน บาร์เรลน้ำมันวาฬ สองแสนหกหมื่น บาร์เรลและบาลีน สองจุดหก ล้านกิโลกรัมซึ่งทั้งหมดสร้างรายได้ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทหรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันแป ร้อยห้าสิบ มีการค้นพบน้ำมันปิโตรเลียมในประเทศ และน้ำมันก๊าซเริ่มเข้ามาแทนที่น้ำมันวาฬที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงให้แสงสว่าง แต่การล่าวาฬยังคงมีความสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น แฟชั่น ซึ่งดำเนินไปจนเมื่อเวลาผ่านไป ก็ถูกแทนที่ด้วยวัสดุที่สามารถผลิตได้บนบก แทนที่จะถูกล่าในทะเล ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย อุตสาหกรรมการล่าวาฬของอเมริกาถูกประเทศอื่นแซงหน้า ในช่วงเวลานี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการเดินเรือและการใช้ฉมวกที่เป็นกลไกทำให้ประชากรของวาฬลดลงเป็นอย่างมาก สิ่งนี้ทำให้เกิดกฎระเบียบในการล่าวาฬทั่วโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และในทศวรรษต่อๆมา ประเทศต่างๆทั่วโลกต่างลงมติเป็นเอกฉันท์ในการระงับการล่าวาฬเชิงพาณิชย์เพื่อที่จะรักษาประชากรของพวกมันให้คงอยู่ต่อไป วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อาศัยอยู่แต่เฉพาะในทะเลหรือมหาสมุทร เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายปลา คือรูปร่างเพรียวยาว มีครีบและมีหางเหมือนปลา แต่หางของวาฬจะเป็นไปในลักษณะแนวนอน ไม่ใช่แนวตั้งเหมือนปลาบรรพบุรุษของวาฬเป็นสัตว์กินเนื้อบนบกมีสี่ขา ในยุคพาลีโอจีนเมื่อประมาณ หกสิบห้า ล้านปีก่อน มีชื่อว่ามีโซนิก จากนั้นก็วิวัฒนาการเริ่มใช้ชีวิตแบบสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำภายในเวลาเพียง สิบ ล้านปีต่อมา ในยุคอีโอซีน หรือเมื่อประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน โดยจากสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ จากนั้นขาหลังก็ค่อยหดและเล็กลง จนต่อมาเมื่อประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ล้านปีก่อนกระดูกและข้อต่อก็หดเล็กลง จนไม่มีโผล่ออกมาให้เห็น แต่ในปัจจุบันกระดูกส่วนของขาหลังก็ยังคงมีอยู่ โดยเป็นอวัยวะภายในที่มีขนาดเล็ก และทำหน้าที่เพียงเป็นที่ยึดติดของอวัยวะสืบพันธุ์เท่านั้น ทั้งหมดคือเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวาฬว่าทำไมในอดีตถึงมีการล่าวาฬไปมากกว่า แปดพัน ตัวต่อปี และนี่คือคำตอบครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ คีปดูอิ้ง ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ครับ